จะพูดอะไรต่างๆ ถ้าพูดแบบนี้มันก็คงไม่แฟร์นะ โอ้โหทางด้านของโปเชตติโน่ครับ กระโดดปกป้องมอยเซสไคเซโดครับ โดนวิจารณ์ครับ บอกว่าฟอร์มเนี่ยไม่เปรี้ยงไม่ปังเลยก่อนที่เชลซีจะเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ มาฟังกันหน่อย ล่าสุดกุนซือเชลซีอย่างเมาริซิโอโปเชตติโน่ครับ ออกโรงปกป้องมอยเซสไคเซโดหลังโดนวิจารณ์เรื่องผลงานตั้งแต่ย้ายมานะครับก่อนที่ทางไคเซโดจะลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยนะครับ เชลซีปาดหน้าลิเวอร์พูลนะเซ็นสัญญากับไคเซโดด้วยสถิติค่าตัวของอังกฤษเลยจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างไคเซโดยังไม่สามารถสร้างอิมแพคอย่างที่ถูกคาดหวังเอาไว้ได้ แต่กุนซืออย่างโปเชตติโน่มองว่ามันไม่ยุติธรรมเลยกับสิ่งที่ลูกทีมคนนี้กำลังเผชิญอยู่ มาฟังสิ่งที่พอชได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ผมคิดว่ามันคือขั้นตอนการวิเคราะห์และเปรียบเทียบผู้เล่นจากฤดูกาลหนึ่งไปยังอีกฤดูกาลหนึ่งมันไม่ยุติธรรมเลย มันเป็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ช่วงเวลาที่แตกต่างกันสถานการณ์ในตอนนี้ เขาย้ายมาตอนที่เราลงเตะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว โดยที่ไม่ได้ร่วมซ้อมปรีซีซั่นเลย มันเป็นสถานการณ์ทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา ฉะนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บกับทีมชาติ และไม่มีเวลาพักหรือฟื้นตัว ตอนนี้เรามีเวลา สองถึงสาม เดือนให้นักเตะได้พักและลงเล่นและโฟกัสกับเชลซีมันไม่ยุติธรรมเลยที่จะเปรียบเทียบนักเตะจากฤดูกาลหนึ่งไปยังอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เมาริซิโอ โปเชตติโน่ได้ให้สัมภาษณ์ปกป้องมอยเซส ไคเซโดบอกว่า ไม่อยากให้โดนวิจารณ์แบบนี้เลย เพราะว่าสถานการณ์มันต่างกันที่ไบรตันแล้วก็เชลซี แถมนักเตะคนนี้ไม่ได้ปรีซีซั่นกับเชลซีด้วยนะครับ อือหือ ถือว่าสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น แล้วก็ปัญหาการบาดเจ็บของไคเซโดด้วยนะก็เลยทำให้การปรับตัวมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม